และวันนี้ระหว่างการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์พักพิงชั่วคราวที่จังหวัดตราดนะคะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ระบุว่าเตรียมขยายวงเงินทดลองจ่ายให้กับ เจ็ด จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะตามแนวชายแดนค่ะเพื่อบริหารจัดการเพิ่มเติมภายในศูนย์พักพิงแล้วก็ยังประนามการโจมตีของกัมพูชาที่เน้นไปที่พลเรือนด้วยค่ะ ระหว่างลงพื้นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวจังหวัดตราดนายภูมิธรรมได้เข้าทักทายแล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัยจากเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งชาวบ้านที่ย้ายมาพักอาศัยที่นี่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเปราะบางค่ะมีทั้งเด็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัว นายภูมิธรรมก็ล้อมวงนะคะร่วมรับประทานอาหารกับผู้ประสบภัยระหว่างนั้นมีการพูดคุยถึงประเด็นความกังวลของชาวบ้านที่บอกว่าห่วงบ้านห่วงทรัพย์สินบางคนห่วงสัตว์เลี้ยงที่ต้องทิ้งไว้ในบ้านซึ่งนายภูมิธรรมตอบกลับชาวบ้านบอกว่าได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและตำรวจเข้าตรวจสอบพื้นที่อย่างเข้มงวดค่ะ พื้นที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดมีจุดอพยพเพื่อรองรับประชาชน สิบเอ็ด จุดด้วยกันมีผู้อพยพไปอาศัยอยู่ สองพันห้าร้อย คนพบว่าสิ่งของและความช่วยเหลือที่ได้รับผ่านหน่วยงานราชการและเอกชนสามารถอำนวยความสะดวกได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่จากการสอบถามของทีมข่าวพบว่ายังขาดผ้าอ้อมสำเร็จรูปของผู้ใหญ่ขนาด สอง เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปอีกจำนวนมากผู้ที่ต้องการบริจาคก็สามารถติดต่อไปยังที่ที่ว่าการอำเภอเขาสมิงเพื่อนำไปกระจายต่อให้กับศูนย์อพยพในแต่ละแห่งค่ะ ในจุดพักพิงชั่วคราวเขตอำเภอเมืองตราดมีผู้ป่วยที่ต้องพักรักษาอยู่ในห้องพยาบาลซึ่งก็บอกกับนายภูมิธรรมนะคะว่ากังวลต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นการย้ายออกมาทำให้รู้สึกปลอดภัยขึ้นก็จริงแต่ก็อยากให้สถานการณ์ปะทะจบลงโดยเร็วค่ะ
และในที่ประชุมร่วมกับหน่วยงานต่างๆของจังหวัดตราดทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ชี้แจงนะคะว่ามีการเตรียมการจัดเตรียมศูนย์พักพิงอย่างเป็นระบบมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลใกล้ชิดขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านและชุมชนมีการเตรียมพร้อมตรวจตราตลอดทั้งวัน ส่วนประเด็นด้านความมั่นคงทางผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดก็ยืนยันว่าทหารนั้นสามารถควบคุมสถานการณ์แนวชายแดนได้ทั้งหมดค่ะทหารกัมพูชาถอยร่นออกไปแต่ก็ยังมีการตรึงกำลังในพื้นที่ของทั้งสองฝ่าย ส่วนการประกาศกฎอัยการศึกเป็นไปเพื่อความสะดวกหากเกิดเหตุปะทะซึ่งนายภูมิธรรมก็ประณามการสั่งการของทหารกัมพูชาที่ไม่คำนึงถึงประชาชนและผิดสัญญาหลายฉบับ
ประนามท่านนายกฮุนเซนท่านฮุนเซนกับท่านนายกของกัมพูชาไปแล้วว่าวิธีการที่ทำอย่างนี้มันเป็นการละเมิดนะครับ กฎหมายระหว่างประเทศอย่างรุนแรงเพราะนั้นเนี่ย การที่อยู่ๆจะมาขอว่าจะขอเลิกขอหยุดเนี่ยต้องแสดงให้เราเห็นก่อนว่าไม่ใช่มาพูดขอเลิกขอหยุดแต่ข้างล่างก็ยังยิงยังโจมตีเพราะนั้นผมยังไม่มีการสั่งการให้ ให้กองกองทัพเนี่ย ยกเลิกนะครับก็ยังปฏิบัติการปกป้องอธิปไตยของประเทศและก็ของประชาชนต่อไป
นายภูมิธรรมยังได้ระบุนะคะว่ารัฐบาลได้ขยายวงเงินทดลองจ่ายให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง เจ็ด จังหวัดที่เกิดเหตุปะทะเพื่อใช้ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนพร้อมทั้งฝากความร่วมมือไปยังสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวต้องไม่กระทบกับยุทธศาสตร์ทางการทหารค่ะ